ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤษภาคมปี 2567 ในเดือนนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาเพราะว่าตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนปี 2567 ที่ผ่านมาเนี่ย ดาวพระพฤหัสบดีนะฮะท่านได้โคจรเข้าเรือนการเงินของท่าน ไป1ปีเต็ม โคจรในเรือนการเงินนะฮะไป1ปีเต็มนะครับดาวเป็นดาวสุภะ นะแปลว่าความเจริญแปลว่าต่างประเทศเนี่ยโคจรเข้าเรือนการเงินใครที่มีรายได้จากต่างประเทศ ใครที่มีรายได้นำเข้าส่งออกนะฮะใครที่มีธุรกิจนะฮะเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาทุกประเภทเกิดมุมที่ดีใครที่มีธุรกิจออนไลน์เกิดมุมที่ดีนะครับเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเคลื่อนเรือนการเงินเนี่ยนะครับ จะเกิดโอกาสทางการเงินใหม่ๆด้วย เกิดช่องทางรายได้ใหม่ช่องทางรายได้แปลกใหม่ นะฮะ หรือเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเงินได้ดีมากขึ้น นะฮะเช่นมันมีช่องทำเงินเพิ่มมีรายรับเพิ่มเกิดรายรับ คู่ขนานมีช่องรับเงินมากกว่า1ช่องขาดเงินจะได้เงินนะครับนี่ภาพรวม1ปีการเงินจะดีแน่นอนแต่เรามาเช็คดวงในเดือนพฤษภาคม ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยดาวประจำตัวของท่านเนี่ยนะฮะยังอยู่ในจุดวินาศนะฮะอาจจะมีภาวะเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง มีเรื่องบางเรื่องที่ต้องคุ้นคิดคิดถึงคะนึงหาหรือหวนไปคิดถึง ย้ำคิดย้ำทำหรือว่าเป็นช่วงที่แบบพิจารณาตัวตนมีเรื่องที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นในจิตในใจของตัวเองโดยไม่ได้บอกใครให้ล่วงรู้หรือมีเหตุการณ์ให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้นแปลว่าอวัยวะบางส่วนคุณจะได้ใช้งานหนักหรือคุณจะได้นอนดึกหรือร่างกายคุณอาจจะต้องชำรุดทรุดโทรมในบางส่วนฉะนั้น คุณจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะฮะแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีก็แล้วกัน ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ช่วงนี้หลงอะไรจะหลงมาก นะฮะรักอะไรก็จะรักมากระวังเสียหายเพราะอารมณ์ โลภะโทสะโมหะ จะนำความเสียหายเข้ามาสู่ดวงชะตานะครับเกิดขึ้นได้ด้วยดาวจำตัวควงคู่กับดาวราหูอยู่เป็นดาวแห่งความมัวเมานะฮะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเสียเพราะอารมณ์จะเสียเพราะ การตัดสินใจที่มันเป็นความรักโลภโกรธหลงนะฮะ แล้วก็ในดวงดาวเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เนื้อหอมกับคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือ คนที่ไม่ได้รักเราคนเดียวหรือไม่ได้คุยกับเราคนเดียวอาจจะเข้ามา ในลักษณะของดวงดาวเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังคดีความหรือเกิดเรื่องฉาวมีคนมานินทาว่าร้ายคุณด้วยระวังฟืนไฟต่างๆด้วยนะ อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยในช่วงเดือนนี้ดาวเกตอยู่จุดลาภะนะตลอดเดือนบางท่านได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี ลืมบอกนะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ก่อนจะดูต่อเนี่ยเดี๋ยว คือเงินคุณเนี่ยจะมีมุมที่ดีแน่นอนเดี๋ยวสักพักคือดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะแนะนำดูดวงกับลูกศิษย์นะครับสำหรับท่านใดจะเช็ควันเดือนเฉพาะวันเดือนปีเกิดนี่มันทายรวมๆคนเป็นล้านคนคงดวงไม่เหมือนกันนี่ดูเป็นแนวทางนะ ดูดวงกับลูกศิษย์เนี่ยเขาจะเช็คเป็นลักษณะของแบบดูแบบคลิปเสียงเนี่ย เขาจะส่งคลิปเสียงให้ทางไลน์นะ ก็คือเป็นไฟล์เสียงเนี่ย เป็นไฟล์เสียงแบบเนี้ยเนี่ย ส่งให้ทางไลน์เนี่ยนะฮะแล้วเนี่ยเห็นไหมที่พูดมาใช่หมดเลยนะฮะมีหนี้ก้อนโตอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ คนนี้ก็บอกเนี่ยพอส่งไฟล์ไปแล้วเขาแม่นมากค่ะอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะได้ดูดวงเฉพาะดวงชะตาของเรานะฮะก็คือว่าเอาวันเดือนปีเกิดมาผูกดวงชะตาจะได้เห็นทั้งบุญและกรรม ก็คือเป็นการวิชาอุปมาอุปไมยดวงดาวบนท้องฟ้าขณะที่คุณเกิดมาอ่านชีวิต นะแล้วก็ทายอนาคตให้คุณ1ปีแล้วก็ตอบคำถามเขาดูราคาถูกนะสำหรับท่านใดอยากจะดูก็ทักแอดมินไปกันแล้วกันหลักร้อยนะ ก็รอคิวหน่อยเขาคิวยาวสำหรับท่านใดอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์อยากเอาไปดูดวงด้วยตัวเองหรือเอาเป็นรายได้เสริมนะฮะไม่มีความรู้เลยนะ ก็ ทักแอดมินไปก็ เรียนจนพยากรณ์ด้วยตัวเองได้นะฮะก็คือว่าเรียนด้วยตัวเองเลือกเวลาเรียนได้เรียนในกลุ่มปิดผมทำวิดีโอไว้หมดแล้วนะสรุปไว้หมดแล้วนะฮะก็ ค่าครูหลักพันนะครับเพราะว่าสำหรับท่านที่แคปหน้าจอนี้ไปนะจะได้ส่วนลดก็คือเหลือหลักพันจากหลักหมื่นนะครับ นะก็ ช่วงนี้มีโปรนะช่วงเดือนเมษาเนี่ย ทีนี้ราศีเมษเนี่ยนะฮะดาวพระศุกร์เนี่ยจะย้าย <coughs> เข้าเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับ ดาวศุกร์เนี่ย ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีในวันที่ 21 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนช่วงนี้มีโอกาสลุ้นเงินก้อนใหญ่ นะฮะบางท่านจะได้เงินจากต่างเพศนะฮะบางท่านจะมีการปันส่วนแบ่งส่วนทางการเงินได้ดี นะฮะแล้วก็เป็นช่วงที่ ดาวพระศุกร์อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่เนื้อหอมมากบางคนจะมีคนมาชอบมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาหรือคุณแฟนคุณกับคุณจะมีแผนการมีแนวทางทางการเงินร่วมกัน คือในเดือนพฤษภาคมเนี่ยตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่21เนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวเงินนี่ทับชะตาขาดเงินก็ยังได้เงินเป็นดาวความรักด้วยได้เงินเพราะความรัก หรือมีคนมาเอาใจมาผูกพันหรือคุณจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับต่างเพศนะกับคนรักกับคู่ครอง มีคนมา take care ดูแลเอาใจใส่อะไรว่าหรือว่า take care ความรู้สึกคุณอยู่บ้างนะก็จะประมาณนั้นหรือคุณได้ของมีค่าได้ของถูกใจถูกจิต ได้ของมีราคาได้กินของฟรีของอร่อยนะฮะก็ได้นะฮะ แล้วก็ในดวงดาวเนี่ยมันจะมีดาวพุธเนี่ยเดินอยู่จุดวินาศอยู่ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยให้ระวังคำพูดหรือบางทีมีคนมาพูดช่วงต้นเดือนนะ จนถึงวันที่7เนี่ย อาจจะมีคนมาพูดไม่ดีใส่คุณ นะฮะ หรือคุณได้ไปพูดไม่ดีใส่คนอื่นนะครับ ก็ได้นะฮะ หรือว่ามีเหตุการณ์ให้ มีการสื่อสารกับใครบางคนผิดพลาดระวังมีเรื่องอึดอัดมีปากเสียงกับญาติมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือมีคนผิดนัดผิดคำพูดผิดสัญญากับคุณหลังจากวันที่7ดาวพุธทับดวงชะตาเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะครับก็ทับกับดาวอาทิตย์อยู่ นะฮะเป็นดาวคู่วิชาการได้องค์ความรู้ได้ปัญญานะฮะบางท่านเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆในการพัฒนาชีวิตได้เดินทางไกลก็ได้ได้ติดต่อมากขึ้นได้สื่อสารมากขึ้นได้จัดการเอกสาร นะฮะหลังจากวันที่7เนี่ยดาวพุธเป็นดาวสหัชชะมาอยู่เรือนการเงินนะฮะ ได้โชคทางการเงินนะฮะจากการเดินทางก็ได้หรือว่าแปลว่า ได้ใช้เงินเป็นเพราะการเดินทางได้ใช้เงินเป็นเพราะสังคมมีรายจ่ายมากขึ้นมีโอกาสที่จะ มีการเสียเงินไปกับ เพื่อนฝูงการติดต่อแล้วก็เกี่ยวกับการซื้อยา ก็ได้นะ เพราะดาวอริเรือนเงินมันจะแปลว่าเกิดเรื่องอึดอัดคับใจเรื่องเงินทองทองเป็นแต่ว่าเป็นปรากฏการณ์ระยะสั้นๆไม่ได้เกี่ยวกับคุณมีเงินหรือไม่มีเงินหรือได้ทะเลาะกับใครเพราะเรื่องเงินทองทองก็ได้นะ หลังจากวันที่14ดาวอุจจาภิมุขเข้ามาในเรือนการเงินร่วมกับดาวคู่สมพลในเรือนการเงินแสดงว่าการเงินคุณเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนในเดือนพฤษภาคม จริงๆอ่ะเดือนเนี้ย ดาวการเงินโดดเด่นแน่นอนหลังวันที่21ก็แล้วกันนะฮะก็เงินก็ทับดวงมาตั้งแต่ต้นเดือนนะครับนะมีโอกาสได้เงินนะฮะ แน่นอนนะลัคนาราศีเมษแล้วก็ประกอบกับดาวการงานก็ควงคู่กับดาวพระเกตุอยู่จุดลาภะตลอดเดือนนะฮะใครที่แบบอยากได้งานใหญ่อยากได้โครงการใหญ่ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลาภให้ผลในเรื่องของการเงินนะฮะหรือในเรื่องของการงานนะฮะ สำหรับท่านใดนะฮะที่เกิดลัคนาราศีเมษอยากจะมีเครื่องรางเอาไว้หนุนดวงชะตาช่วงนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยคือของเก่าดาวเกตก็อยู่จุดลาภเนี่ยนะฮะ นะก็มีเครื่องรางมงคลที่ปลุกเสกตามพิธีกรรมโบราณเอาไปไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไว้เป็นที่พึ่งทางจิตใจนะ อันนี้เป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะรุ่นเศรษฐีเงินล้านนะครับ นะอันนี้ด้านหลังนี้ก็จะมีเป็นยันเกาะเพชรนะครับอันนี้เอานำมาปลุกเสกตามพิธีกรรมโบราณอันศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่มีมากว่า 5,000 ปี นะแล้วก็ใช้ตำแหน่งดวงดาวที่ดีนะฮะในท้องฟ้าในการหาฤกษ์ปลุกเสก นะฮะ อันนี้ก็คือ แคปหน้าจอนี้มาได้ตัวลด 2,000 บาท นะฮะได้ตัวลด 2,000 บาทนะฮะ อันนี้นะครับนะก็ ทักไปได้เลยนะครับ หรือสำหรับท่านใดอยากจะได้คือ <coughs> เป็นพระพิฆเนศรุ่นเศรษฐีอันนี้ก็เหลือหลักสิบแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพระพิฆเนศที่ปลุกเสกตามพิธีกรรมโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ฮะแล้วก็ใช้ตำแหน่งดวงดาวที่ดีนะเอาไปติดตัวก็ได้นะอันเนี้ยนะครับเป็นพระศรีวลีก็ได้นะ พระศรีวลีนะฮะที่ปลุกเสกตามพิธีกรรมโบราณนะฮะอันศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งเครื่องรางต่างๆมันก็มีประสบการณ์นะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะฮะ เนี่ยอย่างพระพิฆเนศอย่างเงี้ยเนี่ยคนนี้เขาส่งมาเนี่ยเขาบอกว่า มันมีเยอะนะแต่ว่าเอาเฉพาะท่านที่ให้เปิดเผยได้เนี่ยพอดีได้บูชาพระพิฆเนศรุ่นเศรษฐีไปกับอาจารย์ปรากฏว่าได้โชคใหญ่ นะได้เงินฟรีมา 400,000 บาทนะฮะเกือบไม่รอดที่ผ่านมาช็อตเงินมากๆบูชาพระพิฆเนศรุ่นนี้ นะประทานพรเงินทองทองจริงๆเนี่ยเขาบอกเนี่ยเขาส่งมาให้ดูใน 400,000 บาทนะครับนี่เป็นประสบการณ์นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล คนนี้บูชาพระศรีวลีเนี่ยได้เงินมาล้านกว่าบาทถูกหวยเนี่ยซื้อ รถได้เงินสดป้ายแดงเนี่ยส่งมาให้ดู เนี่ยบูชาพระศรีวลีของอาจารย์เนี่ย คนนี้ก็ถูกหวย19ใบบูชาพระศรีวลีเนี่ยนะฮะชุดเดียวเลย19ใบ ก็เป็นประสบการณ์แต่ละคนมันแตกต่างกันไปนะ เครื่องรางนะฮะเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ สำหรับท่านใดอยากจะได้ยันส่วนตัวนะยันเขียนจากวันเดือนปีเกิดนะก็ ทางแอดมินได้เนี่ย ก็ประสบการณ์ก็มีเยอะนะเนี่ยคนนี้ได้เงิน1 ล้านบาทเนี่ยเขาบอกว่าฝากบอกอาจารย์ด้วยนะครับมหัศจรรย์มากๆรับเงินสดนะฮะมา1 ล้านบาทนะฮะ เขาเขียนยันไปคนนี้ก็เป็นประสบการณ์นะก็มันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลอยู่ที่ใจเราด้วยที่ไปจูน นะสำหรับ เดือนเมษาเนี่ย เดือนเข้าหาพฤษภาเนี่ยนะฮะก็บางตัวบางรายการที่เป็นของมงคลก็จะมีตัวลด 2,000 บาทก็ลองทักแอดมินไปนะ วันนี้นะครับสวัสดีครับ